โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดนะครับผมก็จะมีโค้ดนี้นะทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับผมนี่ฮะก็ใครที่นะมองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ นะครับทุกคนตามนั้นนะ โอเค ทุกคนสำเร็จครับทุกคนแมงรับได้อยู่นะครับ ทุกคนก็นี่ครับทุกคนนี่พี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับผมวงล้อจะมีหมัดไฟหมัดงูหมัดอัพเวลนะครับผมหมัดมังกรแล้วก็หมัดซาสึเกะนะครับทุกคน แล้วก็จะมีวงล้อแสงอุตสานะครับ จะมีชุดโอโรจิมารุครับ วิทยาอิทาจินะครับมินาโตะครับผมมาดาระแล้วก็ ชุดเทนโดเพนแล้วก็โอบิโตะนะครับทุกคนน้องๆชอบแบบไหนน้องหมุนได้เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นอ่าของแร่นะครับผม อย่างเช่นหัวค้างคาวนะหมวก F นะครับกางเกงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่า มีเซตนารูโตะด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับ จะมีเสื้อบอลไฟเซตจราชนสายนักแข่งหัวบาวันนะครับ แล้วก็จะมีงบนักเรียนด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ ทุกคนพี่จะมาจัดเป็นสายนักแข่งแล้วกันนะทุกคน นี่นะทุกคนจัดเลยแล้วกันนะทุกคนสำเร็จนะครับ มันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับผมว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนตัดไปดูพร้อมกันเลย โอเค ทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นสายนักแข่งนะครับทุกคนก็จะมีหัวขาวนะผมมีตาสายฟ้านะครับ มีหนวดขาวนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อนักแข่งกางเกงเรดไลท์ครับผมรองเท้าเทควันโดครับผม มีปืนอาร์เลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นสกาอาร์เลเวลเจ็ดนะครับผมหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดครับผมอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะทุกคน นี่ฮะอย่างตึงครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นๆด้วยนะครับทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะผมก็เดี๋ยวติดตามนะครับผมกดกระดิ่งไว้แล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน ตามนั้นนะทุกคนแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าเป็นกระเป๋ากระต่ายของ ไอเนี่ยเออที่มันมาทุกคนโคตรเท่อะทุกคน ประมาณนั้นนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคนวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะครับผม